ปีกับปี64นะครับเดือนนี้เดือนยังก็เฮ้ย ช่าง เดือนมีนานะครับ โตโยต้านะครับ altis นะครับย้ำนะครับ toyota altis ปี 2005 2006 นะครับ ลืมเบิ้ง นะครับรถสวยๆนะครับเพจสีมาใหม่นะครับ อดีตเคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับนางสาวของเรา นะครับ เดี๋ยวพารีวิวนะครับไป ดูนะครับตามที่ผมรีวิวนะครับถ้าถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ค่อยติดต่อกลับมานะครับหรือแสดงความคิดเห็นได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรนะครับไปให้นะครับ ครับวันนี้ชาวบ้านมาเบิ้งนะครับแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เป็นสีดำนะครับ
โอ้ที่รักจ๋า
เพิ่งพ่นสีเสร็จนะครับเมื่อวานนี้นะครับเนาะ
ไวรัสกลับมาอีกแล้วจนเป็นข่าวคนเว้าแซวแซว
รถใหม่ๆครับปีกับปี 64 นะครับเดือน
ระบาดอยู่แถวสมุทรสา
นี้เดือนยังก็เฮ้ย
คร
ช่าง
รอบแรกผ่านไปคิดว่าสิได้
เดือนมีนานะครับ เพิ่งพ่นสีแล้วนะครับสีก็เดี๋ยวม่วงๆนะเบิ่งรอบคันนะครับ
ไปหาบางอ่อนโคโรนาผัดมาตัดร้อน
มีผู้อยากสนใจครับ
ย่านได้นอนกักตัวคือเก่า
แท็กซี่ปลดป้ายนะครับนี่ป้ายทะเบียนก็ยังไม่ใส่ครับป้ายทะเบียนว่างอย่างนี้ครับ
สิเฮ็ดจังใด
ยางของเฮากะ
จังสิได้ไปหาน้อง
ซื้อไปแล้วก็สิได้เปลี่ยนฉลามตั้งแต่ดอกยางเล็กครับก็ขี่ได้อีกโดนเยอะนะครับเนาะ
ย่านได้นอนอยู่แต่ในห้องประคับประคองหัวใจเนาๆเดี๋ยวนี้โควิด
ค่อยว่ากันมีเงินมีทองแต่ว่ามันขี่ได้อยู่นะครับ ขี่ไปทางหอข้างไกลได้เบิดครับยางเฮา
กำลังฮิตมาแหงกว่าเก่าย่านแต่ความหาเขา
นะครับประตูนะครับ เรื่องประตูนะครับบ่ห่างนะครับ เปิดนะครับปิด
โดนโควิดมีสิทธิ์สลา
โอ้โหนะครับ ยังใช้ได้นะครับ
ย อยากฮ้องแห้งๆเด
เขากลับแล้ว
ลา
อย่างหน้าอย่างหลังนะครับพอใช้ได้นะครับเบิ่งไฟท้ายครับ
โควิดฮิตมาอีกคราเฮ็ดให้เฮาเศร้าใจ
กับราคานี่ก็พอฟังอยู่นะครับเนาะ
สิเฮ็ดอีหยังต้องระวังรำวีรำไรโคโรนากลับมา
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะครับเด้อ เนี่ยครับไฟท้ายเฮาก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
ใหม่ ย่านใจอ้ายขาดร้อนร้อน
ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เนี่ยก็สิงามแล้วครับเนี่ยรถติดฟิล์มดำเรียบร้อยครับ
ย่านเด
ทางเทิงก็เรียบเนียนนะครับผิวเนียนกริบ
ย่านตายก่อนเจ้า ย่านบ่ทัน
เปลี่ยนใหม่นะครับ
ได้เท่าเป็นโรคซึมเศร้าตา
ที่ปัดน้ำฝนครับเป็นพ่นสีใหม่นะครับพ่นสีใหม่เบิดคันนะครับ
ยก่อน ต้องทำใจคงไป
โอ้เบิ่งเย่ไก่ข้างเรียบงามดีพี่น้องสีดำนะครับจากแต่เก่ามันเป็นสีแดงนะครับมันก็มาพ่นสีดำขายนะครับ
บ่ได้ แน่นอน โรคสร้างความเดือดร้อนวอนแฟนอายอย่าฟ้า
ข้างในของเขาก็ยังมาเก็บนะครับยังมาเก็บภายในครับ
ว เปลี่ยนใจ
รีวิวแต่ภายนอกเหมือนกันนะครับภายในยังมาเก็บนะครับ เอาบอกตามความจริงนะครับรถใช้งานนะครับรถใช้งานนะครับ พ่นสีใหม่นะครับ ก็พอฟังนะครับกับราคานี่ครับ ซื้อไปให้ลูกให้หลานขี่ไปโรงหอโรงเรียนครับ เด็กก็กันบังครับ เด็กก็รถยังมาเก็บนะครับของเต็มอยู่นี่ขยะเต็มอยู่ครับแต่ว่าเบาะบ่ขาดครับยืนยันนอนยันแน่นอนครับเบาะบ่ขาดนะครับ ใช้ได้นะครับ
อยากฮ้องแห
กระจกไฟฟ้านะครับ สามารถ้ใช้ได้ทุกบานนะครับ
งๆเด ลา โควิดฮิตมาอีกคราเฮ็ดให้เฮา
เบิ่งบิดอาร์ตครับ เบิ่งบ่ได้ไป
เศร้าใจ
นะครับแผงประตูนะครับ
สิเฮ็ดอีหยัง
นี่ครับ ตามที่เห็นนะครับเนาะ
ต้องระวังรำรีรำไรโคโรนากลับมาใหม่
รถมือสองนะครับ คันผู้ใดอยากได้รถ มือแรกจะโลกสวยนะครับกับชื่อเอา
ย่านใจอ้ายขาดร้อนร้อน
มือแรกนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในนะครับก็ยังมา
หมอจ้าหมอ
เก็บงานให้นะครับเพราะถอดออกพ่นสีครับ
บ่ทันพอยาดีอยู่ตี
บ่ก็ยังมาล้างยังมายังนะครับนี่ครับ
หรือสิปล่อยให้อยู่จังสี
แต่ดังครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับเด้อรุ่นนี้
หมู่ข่อยนี้ย่านตายแน่นอน
อันนี้สร้างมันกำลัง
น่า อนาถโรคระบาดมันมาบัดอ่อน
เซ็ตรถนะครับเพราะเพิ่นล้างรถเพิ่นสิเก็บภายในอยู่นะครับบ่ขาดแน่นอนครับยืนยันนอนยันครับนั่งสบายครับเบาะ
เฝ้าหาวัคซีนแน่ทอนอยากเมื่อไปอ่อน
นะครับ
วาน
แอร์นะครับแอร์ก็ เติมน้ำแอร์เข้าไปก็เย็นเจี๊ยบนะครับเพราะรถบ่ค่อยได้ใช้งานนะครับ
ใจคน จ น
แอร์รั่วบ่ครับหัวหน้าช่างเพิ่นว่าแอร์มันรั่วนะครับ แอร์มันรั่วนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายบ่ครับ นี่ก็สิลดให้ตามราคารถ ตามสภาพเนาะ เว้ากันเป็นกันครับตามสภาพว่าซั่นครับหัวหน้าเพิ่นว่า กระจกไฟฟ้านะครับทุกบานนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ ระบบล็อกนะครับกดทีเดียวล็อกเบิดคันนะครับ ยังใส่ได้นะครับอาจจะสตาร์ททีเดียวที่เบิ่งนะครับสิสตาร์ทเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งนะครับสิสตาร์ทเบิ่งครับสตาร์ททีเดียวครับไป
อยากฮ้องแห้งๆเด
เบิ่งนะครับสตาร์ททีเดียวครับ เร่งนะครับ
ลาโควิดฮิตมาอีกคราเฮ็ดให้เฮา
โอ้โหนะครับ
เศร้าใจ
สุดยอดเลยครับกับราคานี่ครับถูกมากนะครับ
สิเฮ็ดอีหยังต้องระวังรำรีรำไร
ซื้อไว้ให้ลูกให้หลานนะครับแอร์ก็ใช้ได้นะครับพัดลมแอร์ก็ยังมานะครับเติมน้ำยาแอร์เข้าไปจักหน่อยเย็นเจี๊ยบครับ
โคโรนากลับมาใหม่
ฟังเสียงลมครับ แต่ดังครับ แต่ว่าบ่มีเครื่องเสียงนะครับเด้อ สามารถรถเสด็จมึงนี่เสียงเงินเมียก็ได้นะครับเด้อมึงนี่ นะครับคอนโซลครับประตูนะครับ ประตูยังใส่ได้ครับบ่ขาดนะครับบานนี้แต่ว่าบานนั้นก็สิลองนิดนึงนะครับ บรรยากาศภายในนะครับหน้าเบิ่งครับ รถยังไม่เก็บนะครับแต่ว่าเบาะบ่ขาดครับยืนยันนอนยันครับเบาะบ่ขาดนะครับ นี่ครับแผงประตูก็ไปเก็บงานนิดนึงก็ได้นะครับ ตามสภาพนะครับคุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับตามสภาพราคากันเองครับ สนใจติดต่อ เบอร์โทรนะครับที่ขึ้นอยู่ทางหน้าท่านได้ครับเด้อ อยากสอบถามยังเพิ่มเติมนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับผม ช่วงนี้ก็นี่นะครับเดี๋ยวเรามาถามราคากันนะครับ ถึงผมได้บอกไปต้นคลิปแล้วว่าผมจะบอกราคานะครับถ่ายคลิปนะครับ รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับหัวหน้า
38,000ครับ
ขอชัดๆครับ
38,000 บาท
38,000 บาทนะครับต่อได้อยู่บ่ครับคันหาพี่น้องคอยอยากมาต่อได้บ่ครับ
ต้องมาลองเบิ่งครับต้องมาคุยรถ
อ๋อต้องมาเบิ่งสภาพรถก่อนนะครับเนาะ มาตัดสินใจเอานะครับคัน พอใจสิเอานะเพิ่นก็ลดลงให้ได้เพิ่นก็ซอยค่าน้ำมันได้แม่นบ่ครับ อ๋อครับครับผมนะครับ ย้ำนะครับราคา 38,000นะครับรถสีสวยๆครับเป็นสีมาใหม่ครับต้องมาเบิ่งรถด้วยตัวเองนะครับเนาะ